ด่นน่ะมันไม่ใช่แค่ว่าเจ้าของอ่ะเจ๋งเพียงคนเดียวนะผู้บริหารนะคะหรือว่าเพื่อนคู่คิดเนี่ยอย่างท่านนี้นะคะคือใน ซี อี โอ นพกิจนิธิเลิศวิจิตรนะต้องบอกว่าคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเขาเรียกว่านะคะเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถมากๆนะคะจบแล้วก็เก่งในด้านของ เอ็น แอล พี เป็นอันดับเบอร์ต้นๆของโลกเลยวันใช้คำนี้เลยศาสตร์ เอ็น แอล พี เป็นศาสตร์ที่เขาเรียกว่ามหาเศรษฐีทั่วโลกเนี่ยเขาเรียนกันต้องเสียค่าคอร์สเป็นหมื่นๆเป็นแสนแต่วันนี้ถ้าคุณอยู่ในครอบครัวของ successmore เนี่ยคอร์สนี้ต้องบอกว่าคุณได้เรียนจนแบบว่าเข้าใจถึงแก่นมันจริงๆเป็นคนในไทยเลยนะอันดับต้นๆที่เข้าใจเรื่องนี้นะคะและก็ยังเนี่ยเก่งในเรื่องของการบริหารเป็นแชมป์ในเรื่องของการบริหารเนี่ย มากๆเลยนะคะในในเรียกว่าทุกๆบริษัทที่ท่านเข้าไปบริหารเนี่ยก็เรียกว่าประสบความสำเร็จแทบทุกบริษัทเลยแล้วก็ยังเป็นคนที่เป็นนักสู้เป็นนักคิดนักพัฒนาด้วยนะคะนี่คือ ซี อี โอ นพกิจนิธิเลิศวิจิตรของเรานะคะและวันนี้นะคะนี่คือ สำนักงานใหญ่ของเรานอกจากนั้นเนี่ยบริษัท successmore เนี่ยก็ยังได้รับความสนใจจากสื่อต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะมีรายการโทรทัศน์ต่างๆเนี่ยมาให้สัมภาษณ์เยอะแยะเลยแล้ววันต้องบอกเลยนะสิ่งที่มีความแตกต่างที่ทำให้ successmore เนี่ยเขาเรียกว่าสร้างปรากฏการณ์แล้วก็เปลี่ยนแปลงแล้วก็สร้างความแตกต่างในอุตสาหกรรมนี้นะคะและโดดเด่นมากๆเลยก็คือวันนี้เรามีสาขานะคะมีสาขาเนี่ยอยู่ทั่วประเทศไทยแล้วก็ เอ อี ซี มากถึงสามสิบห้าสาขานะคะแล้วก็บอกความพิเศษของการมีสาขาของ successmore เนี่ยมันพิเศษตรงไหนรู้ไหมมันพิเศษเพราะว่าเราเนี่ยในส่วนของบริษัทอื่นๆเนี่ยเราอาจจะต้องลงทุนเป็นหลักแสนหลักล้านเปิดเองอ่านะคะแต่วันนี้ไม่ค่ะ successmore ลงทุนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่ามีเจ้าเดียวในประเทศไทยนี่คือ successmore ที่กล้าขยายในขณะที่เกิดภาวะวิกฤตเกิดขึ้นเนี่ยโควิดเกิดขึ้น successmore ยังเปิดสาขาอย่างต่อเนื่องในขณะที่บางธุรกิจเนี่ยต้องปิดตัวลงแต่ successmore มีการเปิดสาขาเกิดขึ้นหลังจากภาวะโควิดปุ๊บสาขาเกิดขึ้นปั๊บนั่นคือสาขาเรียกว่าเป็นสาขาใหญ่ที่ที่ทันสมัยที่สุดใน ภาคอีสานนะคะหรือว่าภาคตะวันออกนะคะนั่นก็คือสาขาโคราชนะคะเปิดไปที่เรียบร้อยต้องบอกเลยว่า successmore รักษาระดับแล้วก็มีเรื่องของการฟื้นตัวได้รวดเร็วมากๆนะคะแล้วก็เรียกว่าสร้างความเติบโตอย่างต่อเนื่องเลยเป็นอะไรที่มีความน่าสนใจมากๆนะคะและที่สำคัญไปกว่านั้นคือจะมีสักกี่บริษัทแล้วคะพี่ที่กล้าที่จะเปิดในต่างประเทศแล้วไม่ได้เปิดแค่สาขาเดียวนะเปิดไปแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยรวมแล้วเจ็ดประเทศแล้วก็มีสาขาที่กำลังจะเปิดคือประเทศฟิลิปปินส์ต้องบอกว่าธุรกิจ successmore ไม่ใช่ธุรกิจเล็กๆไม่ใช่ธุรกิจที่ถ้ามันเล็กๆเนี่ยวันไม่นั่งมานั่งคุยกับพี่ให้เสียเวลาหรอกมันเป็นธุรกิจที่ใหญ่มากๆเพราะมัน สามารถทำได้นะคะ เรียกว่าทั่วโลกจริงๆ ทั่วโลกจริงๆนะคะ นี่คือเราเปิดมา สิบ ปีเราขยายไป เจ็ด ประเทศแล้วลองคิดดูสิ วันต้องบอกเลยว่าในแต่ละปีเนี่ยมันคือปีแรกของการเริ่มต้นในธุรกิจ successmore ธุรกิจ successmore ข้อดีคือไม่มีใครมาช้ามาเร็วนะคะ วันนี้เรามีโอกาสเท่ากันเราเริ่มพร้อมกันได้ทุกไทม์ไลน์ของเวลาเลย นี่คือความมหัศจรรย์ของธุรกิจที่ว่า successmore